สวัสดีครับผมนาย Thanaphan คงแคล้วปวช.3/2เลขที่5วันนี้ผมจะมาต่อวงจร
นี้แรงจ่ายลมมาที่
กึ่งอัตโนมัติโดยใช้ลูกกลิ้งครับ
P3
อันนี้วาล์ว3/2ทำงานด้วยปุ่มกดกับด้วยสปริงครับ
มาที่
วาล์ว 5/2 ทำงานด้วยลมกับด้วยลมกระบอกสูบสองทาง
ก็รวม
วาล์ว3/2ทำงานด้วยลูกกลิ้งกับด้วยสปริงครับ ลมจากแรงจ่ายลมมาชุดปรับปรุงคุณภาพลม มายังจุดจ่ายลม
กดกับรถสปริง32
มายังสามทาง
มาที่ ไปด้วยลมกับด้วยลม 52
สามทาง ไปทำทาง ไปเข้าที่ขั้ว P ของ
มาที่
วาล์ว3/2
ไปด้วยสปริง
แล้วก็มา
ไปด้วยลม52ที่แซ
สามทางตัวที่สองครับ แล้วก็ไปยัง ขั้ว P ของวาล์ว5/2
R1 ไปที่กระบอกสูบสองทาง R2 ไปที่กระบอกสูบสอง
มายังวาล์ว3/2เมื่อกดปุ่มจะทำให้ P เชื่อมต่อกับ A จากขั้ว A ไปยังขั้ว Y ของวาล์ว5/2จากขั้ว A ของวาล์ว5/2ไปยัง กระบอกสูบ มายังขั้ว A ของวาล์ว3/2
ทองครับ thank you teacher
มายังขั้ว Z ของวาล์ว5/2
ทำรอดเลย
มายังขั้ว B ของวาล์ว5/2ไปเข้าที่กระบอกสูบครับ
ไอคอนพาวแบงค์อยู่ที่ไหน
ไม่รู้ ขอบคุณครับ
ใครต่อยพี่อะ